ฮ่าฮ่า
ครับ
อัน นี้สิ ต้องต่อ
ปังต่ออะไรปังปังปังต่อเลโก้ไง
ฮ่าฮ่าต้องต่อให้
ปังต่อเลโก้ครับ
ฮ่าฮ่าต้องต่อให้
ปังต่อเลโก้อยู่ครับปังปัง
ฮ่าฮ่าดูไหม
ฮะ
เราอยากเก็บก่อน ฮ่าฮ่าทำไหม
พ่อให้พ่อช่วย ช่วยตักปังเหรอลูก พ่อยื่นให้ปังดีกว่าไหม ได้ครับ อ้าว เฮ้ ว้าว พ่อปังต่อ ปังปังต่ออะไรครับ อ้าว ต่ออุโมงค์ตรงนี้ได้ไหม อ้าว อ๋อตรงนี้ได้ ได้ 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 อ้าว ล็อก ได้
ว่ามัน
มีประตูด้วยล็อกได้ไหม ได้
เอา
ว้าว
ดูดูดู ดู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 อ่ะ
เก่งมาก อืม ว้าว เก่งมากเลย มันเป็น โอ้ใช่ ถูกต้องเลย ถูกต้อง
ครับมันเป็นอะไร
อ้ามันเป็นบ้านของปังไง ใช่ ถูกต้องเลย
อันของพี่นาย
อืม
อ่ะอันบ้านของพี่นาย
ใช่ ดูดูบ้านของปัง บ้านของพี่นายด้วย ว้าว ว้าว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  ว้าว ดูบ้านสิ มันเป็นอะไรที่ ว้าว ใครเป็นคนสร้างขึ้นมา
บังกับพ่อ
อืม ปังกับพ่อ แต่ดูเหมือนว่าปังจะเป็นคนทำเองนะ พ่อ
ไม่ไม่ใช่ผี
ไม่ใช่อะไรนะ
จะผี
ไม่ใช่ผี ไม่ใช่สี
ไม่ไม่ใช่ผีออกมา
ไม่ใช่ผีออกมา อืม
แต่บังตาตาล
ปังปังจัดการ
บังตาบังตาตาลผี
ผี
แต่บังตาตาลผีให้
ใช่ ได้ ไม่มีปัญหาเลย พ่อรู้ว่าลูกทำได้
ก็ผีมันตายแล้ว
ใช่
ผีมันตายแล้ว
ใช่ ถูกต้องเลย
กินน้ำ
อืม
กินน้ำกินน้ำก็ได้
ปังกินน้ำเหรอ ใช่ ดูนะ พ่อไม่ได้เอาน้ำขึ้นมา
เอาน้ำขึ้นมาก็ได้
เดี๋ยวนะ พ่อหาก่อนนะ ว้าว แย่แล้วแหละ ไม่มีน้ำ เดี๋ยวพ่อต้องให้ พ่อต้องไปเอาน้ำแล้วปังจะอยู่กับใครล่ะ
บังบังอยู่กับแม่
ว้าว
บังอยู่กับแม่
อืม อืม เพราะว่าปังปังต้องกินน้ำแล้วล่ะ เดี๋ยวพ่อเอาน้ำให้นะ พ่อรู้แล้วว่าพ่อต้องเอาน้ำให้ปังได้ยังไง ถูกต้องเลย เป็นน้ำ มันเป็นน้ำสิง แต่พ่อต้องหาหลอดจากนมไง ใช่ไหม
แม่นม
พ่อไม่เอานมแต่พ่อจะเอาหลอดให้ปังดูดไง
แม่แม่หาแม่หาน้ำบังเอาบังเอาน้ำ
เดี๋ยววางปังเอาน้ำให้ เดี๋ยวพ่อเอาน้ำให้นะ ปังปังยังปังปังยังไม่หิวนม
ไม่ บาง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 ไปนม
ปังปังขยับไปเดี๋ยวพ่อน้ำให้ ขยับไปนู่น นะ อะ ทำยังไง
นะ
ทำยังไงก่อนขอบคุณครับหรือยัง
ครับ
ไหว้ด้วยขอบคุณสวยๆไหว้ที่ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไหนยกมือ ไม่ใช่ไหว้ยังไงไหว้ยังไง ครับโอเค น่ารักที่สุดเลยจับด้วยจับหลอดด้วยจับหลอดตรงหลอดใช่ถูกต้องเลย อืม มันเป็นน้ำเปล่า บริสุทธิ์ด้วย มันไม่
หาน้ำอะไร
น้ำสิงไงน้ำเปล่าไง
น้ำเปล่า
น้ำของปังไงลูก
อันนี้น้ำเปล่าปัง
น้ำใช่น้ำเปล่าของปังถูกต้องแล้ว ใช่ ดูปัง
กินน้ำเปล่า
ใช่ปังกินน้ำเปล่า มันมีรสชาติไหม อืมใช่
ที่ฮัทจะมีตรงนี้
ได้
ที่ตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยวก่อนดื่มน้ำก่อนดื่มน้ำให้อิ่มก่อนลูก ยุงกัดเหรอลูก คัน
ตรงจะ
<laughs> ยุงกัดโดนกัด อือหือกินน้ำ กินน้ำเยอะมากเลย
ถ้ามีแม่ มีแม่มีพ่อ
มีมีแม่มีพ่อ
มีมีแม่ มีพ่อ
อืม
แม่ แม่แม่พ่อบอก ว่าจีพ่อ นี่นี่นี่ นี่ ทางที่ บอกจริงๆ ฉันจี
อิ่มหรือยังอิ่มหรือยัง
เฮ้ย
รีบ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 ดูดเลย
หาแก เห็นมันมา
อืมรีบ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 กินเลย กินแล้วเนี่ย
แต่เห็นมันมา
อืม
เห็นมันมา
รีบรีบกินไม่ต้องคุย อิ่มยัง
เห็นแล้ว
โอเค
แต่เห็นมันมา
เออเดี๋ยวผีมันมา
ต้องต้องนอน
ปังต้องนอนเหรอ ปังจะขึ้นไปนอนแล้วไปแล้ว ดู ดู ลองลอย ปุ้ม ไปด้วยแล้วหมาน้อยปังปังลูกพ่อแต๊ก มันคืออะไร
ใจ
มันคืออะไร
ใจ ฉันนี่ด้วย
ปังปังมีไหม มีคือตัวอะไร
ใจ ใจ
อุ้ย อุ้ย
อันนี้ตัวอะไร
ตัวอะไร
จีจี ไอ้ให้หนู จี อันนี้ตัวอะไร
ปักมีไหมลูก
บางนี้
มีไหม
ตัวอะไร มันตัวอะไร
มันเรียกว่าขนรักแร้
ของแก
ของปังมีไหม
ของปังไม่มี
ไม่มี
ของข้อมีไหม อันนี้ไหมไหม
ไม่มีไหม
อันนี้ตัวอะไร ไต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  ไต ไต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 
ไม่เอาไม่เล่นแล้ว
เอ็ม ไตไต
จักรจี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 
บังที่มีที่มูก
ไม่ใช่น้ำลายปังกันเลยฮะ
แม่อยู่ไหน
แม่พึ่งแม่พึ่งแม่เดี๋ยวแม่พึ่งมาไง
แม่อยู่ไหน
ปังเล่นน้ำลายดื้อ
แม่อยู่ไหน
แม่พึ่งแม่พึ่งแม่พึ่งไปทำงานเดี๋ยวแม่พึ่งมาหาปังไง
แม่อยู่ไหน
แม่พึ่งอยู่ตรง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 นี่ไง
ใช่
ตรงนี้ไง
ใช่
ตรงนี้ไง
ใช่
ตรงนี้ไง ตรงนี้ไง
ใช่
แม่พึ่งอยู่ตรงนี้ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ตรงนี้
แม่พึ่งอยู่ตรงนี้ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ตรงนี้
แม่พึ่งอยู่ตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่
อยู่ตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่
อยู่ตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่
อยู่ตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่
แม่พึ่งอยู่ตรงอกหันนะ
ใช่
แม่พึ่งอยู่ตรงนี้เหรออยู่ตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ใช่ ไม่ใช่ ใช่
ผิดตัว
งั้นหนูก็กะ อ้าว